คุณเชื่อหรือไม่พระชื่อดังที่สุดในลพบุรี หลวงพ่ออลงกต ที่ทุกคนเคารพนับถือ ถูกจับกุมในข้อหายักยอกเงินครั้งใหญ่ ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นในวัด และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น จะทำให้ทุกคนในลพบุรีต้องตกใจจนแทบลืมหายใจ คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเห็นความจริงที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความช็อก ความสงสัย และความลับที่ถูกปิดซ่อนมานาน กดดูจนจบ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ลพบุรีเงียบสงัดในเช้าวันหนึ่ง แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่างวัดแต่ความสงบนี้กำลังจะพังทลาย เสียงรถตำรวจดังแว่วเข้ามาใกล้ ผู้คนที่เดินผ่านลานวัดเริ่มมองด้วยสายตาตื่นตระหนก พระอาจารย์อลงกตยืนอยู่หน้ากุฏิ มือของท่านสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะอายุมาก แต่เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเหนือความคาดคิด เจ้าหน้าที่เข้าไปอย่างเงียบแต่สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ มีเอกสารและแฟ้มหนาหนักวางอยู่บนโต๊ะ ทุกหน้าเต็มไปด้วยตัวเลขและรายงานทางการเงิน เสียงใจของผู้คนเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ท่านอลงกตยังคงพยายามรักษาความสงบ แต่ความจริงกำลังชัดเจนในสายตาของทุกคน ท่านถูกแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องการยักยอกเงินจำนวนมหาศาล ผู้คนในวัดเริ่มกระซิบกระซาบ บางคนแทบไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน แต่สายตาของเจ้าหน้าที่ไม่เคยหลอกใคร พวกเขาเริ่มยกมือขึ้นจับท่าน อากาศรอบตัวเหมือนหยุดหมุน เสียงนาฬิกาดังชัดเจนกว่าปกติ ความเงียบและความตึงเครียดแผ่ซ่านไปทั่ว ทุกก้าวของเจ้าหน้าที่ดูหนักและมีน้ำหนัก ท่านอลงกตหันมองไปรอบๆวัด ดอกไม้และธูปที่ลอยในอากาศเหมือนหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงใดที่จะเตือนหรือช่วยเหลือ และแล้วความช็อกก็พุ่งทะลุหัวใจของผู้ที่อยู่รอบตัว ไม่มีใครเคลื่อนไหว ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เพียงแต่สายตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและไม่เข้าใจ ทุกคนรู้ว่าวัดที่เคยเต็มไปด้วยความศรัทธา ตอนนี้กลายเป็นฉากของความสับสนและคำถามที่ไม่มีคำตอบ เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่เริ่มนำท่านอลงกตออกไป ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้สั่นไหวราวกับบอกว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไป ความสงบที่เคยมีละลายไปกับความจริงที่ยากจะรับ สายตาของเด็กๆที่ซ่อนอยู่หลังเสา หญิงชราคนหนึ่งจับมือกันแน่น ทุกคนรู้ว่าพรุ่งนี้จะไม่เหมือนวันนี้ วัดลงกตไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป ฝูงชนที่ยืนรอบวัดยังไม่กล้าแม้แต่จะหายใจดัง ทุกสายตาจับจ้องไปที่ท่านอลงกต แต่ท่านกลับเงียบสงัด ดวงตาที่เคยอบอุ่นและชวนศรัทธา ตอนนี้เต็มไปด้วยความมืดมิดและความไม่เข้าใจ เสียงกระดูกไม้เท้าของเจ้าหน้าที่กระทบพื้นหินดังกรอด เหมือนประกาศว่าสิ่งที่ทุกคนเคยเชื่อ กำลังพังทลายลงตรงหน้า เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ลานวัด มือของเขาสั่นจนเกือบจะทำให้หนังสือธรรมะหล่น เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เคารพนับถือที่สุด ถึงต้องถูกพาตัวไปแบบนี้ หญิงชราที่นั่งอยู่บนม้านั่ง น้ำตาไหลลงบนมือที่สั่นเทาของเธอ บางครั้งเธอพยักหน้าเหมือนพยายามทำใจ แต่หัวใจกลับเจ็บปวดเหมือนมีมีดคมทิ่มแทง เสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูง ใบไม้กระทบกันดังคล้ายเสียงกระซิบ เหมือนธรรมชาติกำลังเศร้าไปกับวัดนี้ เจ้าหน้าที่เริ่มยกเอกสารและแฟ้มไปกับท่าน ทุกแฟ้มเต็มไปด้วยตัวเลขที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ทุกคนรู้ว่ามันหมายถึงความผิดปกติ เสียงก้าวเดินของท่านอลงกตหนักแน่นแต่แฝงความเหน็ดเหนื่อย บางครั้งท่านหันมามองฝูงชน สายตาที่เคยให้ความมั่นใจ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความสับสน ผู้คนในวัดเริ่มพยายามสื่อสารกันด้วยสายตา บางคนพยักหน้า บางคนกุมปากไม่ให้เสียงหลุดออกมา เด็กหญิงตัวน้อยยืนอยู่หลังเสา เธอไม่เข้าใจเหตุผลทั้งหมด แต่รู้สึกถึงความผิดปกติในอากาศ หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก กลิ่นธูปที่เคยหอมอบอวล ตอนนี้กลับเหมือนปนเปื้อนด้วยความกลัว ท่านอลงกตเดินผ่านศาลาวัด สายตาของเขาจับจ้องไปยังรูปปั้นพระพุทธรูป ราวกับพยายามค้นหาความสงบ แต่ทุกสิ่งรอบตัวเขากำลังสั่นสะเทือน เจ้าหน้าที่เริ่มใส่กุญแจมือ มือที่เคยชี้นำและให้คำสอน ตอนนี้กลับถูกพันด้วยเหล็กเย็น เสียงคล้องกุญแจมือดังก้องในหัวใจทุกคน ฝูงชนเริ่มมีเสียงกระซิบเบาๆ บางคนร้องให้เงียบๆ บางคนเอามือกุมหน้าไม่อยากเชื่อสายตา ชายหนุ่มที่เคยถวายของให้ท่าน ตอนนี้ยืนตัวแข็ง เขาไม่เคยเห็นท่านอลงกตในสภาพนี้ ทุกก้าวของเจ้าหน้าที่นำท่านไป เหมือนทุกก้าวคือความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับ ดวงอาทิตย์เริ่มสูงขึ้น แสงแดดสาดส่องบนใบหน้าเปื้อนเหงื่อของผู้คน ทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์วันนี้จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป เด็กหนุ่มที่ยืนใกล้ลานวัด เริ่มสังเกตสิ่งรอบตัว ดินที่เหยียบอยู่ ใบไม้ที่สั่นไหว แม้แต่ลมที่พัดแรงขึ้น ทุกอย่างเหมือนสะท้อนความสับสนในใจของเขา หญิงชราลุกขึ้น เธอเดินไปยังลานวัด มือยื่นออกไปเหมือนต้องการหยุดเหตุการณ์ แต่ไม่มีอะไรที่จะหยุดได้ เพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า เจ้าหน้าที่พาท่านอลงกตผ่านประตูวัด เสียงประตูไม้ดังสนั่น เหมือนประกาศว่าความสงบของวัดสิ้นสุดลงแล้ว เด็กหญิงตัวน้อยมองตาม ดวงตาเธอเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ไม่มีใครตอบได้ ผู้คนในวัดเริ่มกระซิบกัน บางคนสาบานว่าจะไม่เข้าใจ บางคนเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในจิตใจ พระภิกษุบางรูปเงียบสงัด บางรูปก้มหน้าลงกับพื้น เหมือนพยายามทำใจรับความจริง ท่านอลงกตนั่งบนรถตำรวจ มือถูกกักขัง ดวงตายังคงมองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครที่จะเข้าใจสิ่งที่ท่านคิด รถเริ่มเคลื่อนออกจากลานวัด ฝูงชนยังคงยืนอยู่ แต่หัวใจทุกดวงเต็มไปด้วยความหนักหน่วง เสียงลมพัดแรงขึ้น ใบไม้สั่นสะเทือนราวกับรู้สึกถึงเหตุการณ์ บางคนเริ่มสะอื้น บางคนพยายามกลั้นน้ำตา เด็กหนุ่มที่เคยศึกษาและฟังคำสอนของท่าน ตอนนี้รู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เคยเรียนมาถูกสั่นสะเทือน ผู้คนในลานวัดเริ่มแยกย้ายกันไป แต่บางคนยังยืนอยู่ พยายามจับภาพความจริงที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ ดวงตาของเด็กหญิงตัวน้อยยังคงมองตามรถตำรวจ สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนกำลังพัดพาความเชื่อและความศรัทธาไป เสียงนาฬิกาในวัดดังขึ้น ทุกวินาทีเหมือนลากความช็อกให้ยาวออกไป ฝูงชนเริ่มรู้สึกว่าความสงบของวัดถูกทำลายอย่างถาวร แต่ลึกลงไปในใจของทุกคน ยังมีคำถามที่ไม่มีคำตอบ ความสงบและศรัทธาที่เคยมี ตอนนี้กลับกลายเป็นความสับสนและความกลัว เด็กหนุ่มยืนมองลานวัดว่างเปล่า มือยังสั่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความงุนงง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งที่เคารพนับถือที่สุด ถึงต้องถูกพาตัวไป หญิงชรานั่งลงบนม้านั่งอีกครั้ง น้ำตายังคงไหล เธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น ทุกเสียงรอบตัวเงียบลง แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ แสงส่องลงบนลานวัด ใบไม้และดินสะท้อนแสงในแบบที่ไม่เคยเห็น ผู้คนเริ่มกลับบ้าน แต่ภาพเหตุการณ์ยังฝังอยู่ในสายตาและหัวใจ เด็กหญิงตัวน้อยยืนมองตาม ดวงตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาตลอดไป ความสงบของวัดอลงกต จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในใจของทุกคน ความช็อกยังคงอยู่ หนักแน่นเหมือนก้อนหินที่ไม่สามารถละลายได้ รถตำรวจค่อยๆเคลื่อนออกจากลานวัด เสียงเครื่องยนต์ดังก้องไปทั่วบริเวณ ทุกฝีก้าวของรถเหมือนลากความจริงเข้ามาใกล้ใจของผู้คน ฝูงชนที่ยืนอยู่ตามมุมวัดเริ่มกระซิบกระซาบกัน บางคนสับสนบางคนแทบไม่เชื่อสายตา ชายหนุ่มคนหนึ่งยืนกอดอก ใบหน้าซีดเผือด ใจเขาเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เขาจำสายตาที่ท่านอลงกตมองเขาเมื่อหลายวันก่อน ตอนนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความศรัทธา แต่ตอนนี้สายตาเดียวกันกลับแฝงไปด้วยความเศร้าและความสับสน หญิงชราที่นั่งอยู่บนม้านั่ง ยกมือขึ้นปาดน้ำตา แต่ไม่สามารถหยุดความสะอื้นได้ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นทุกวินาที เด็กหญิงตัวน้อยยืนอยู่หลังเสา ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอไม่เข้าใจเหตุผลที่เกิดขึ้น แต่รู้สึกได้ถึงความไม่ปกติที่แผ่ซ่านรอบตัว เสียงลมพัดแรงขึ้น ใบไม้สั่นสะเทือน เหมือนธรรมชาติกำลังโศกเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านอลงกตนั่งอยู่ในรถตำรวจ มือที่เคยชี้นำและให้คำสอน ตอนนี้ถูกพันด้วยกุญแจมือเย็นชืด สายตาของท่านมองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครเข้าใจความคิดของท่าน ทุกเอกสารที่เจ้าหน้าที่ยกไป เต็มไปด้วยตัวเลขและข้อมูลที่ไม่เคยมีใครเห็น แต่ทุกคนรู้ว่ามันหมายถึงความผิดปกติที่ร้ายแรง เสียงเครื่องยนต์รถตำรวจค่อยๆห่างออกไป แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ในใจของผู้คน ผู้คนในลานวัดเริ่มเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า บางคนยืนจับมือกันแน่น บางคนพยุงตัวเองไม่ให้ล้ม ทุกสายตายังคงมองไปยังประตูวัด ที่ท่านอลงกตถูกพาออกไป เด็กหนุ่มที่เคยศึกษาธรรมะของท่าน ตอนนี้รู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เคยเรียนมาถูกสั่นสะเทือน เขายังจำเสียงคำสอนของท่านได้ แต่ตอนนี้เสียงนั้นกลับคล้ายอยู่ไกลเกินเอื้อม หญิงชราลุกขึ้นเดินไปยังศาลา มือของเธอสั่นขณะกวาดสายตาไปรอบๆ แต่ไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดเหตุการณ์ได้ ทุกอย่างเหมือนถูกบังคับให้ยอมรับความจริง ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ แสงส่องลงบนลานวัด ใบไม้และดินสะท้อนแสงในแบบที่ไม่เคยเห็น ผู้คนบางส่วนเริ่มกลับบ้าน แต่ภาพเหตุการณ์ยังคงชัดเจนในใจ เด็กหญิงตัวน้อยยังยืนนิ่ง สายตาของเธอจับจ้องไปยังรถตำรวจที่หายลับไปในระยะไกล เธอไม่เข้าใจแต่หัวใจเธอรู้สึกถึงความเศร้า ชายหนุ่มที่เคยถวายปัจจัยและของขวัญให้ท่าน ตอนนี้ยืนตัวแข็ง เขาไม่เคยเห็นท่านอลงกตในสภาพนี้ ความเชื่อและศรัทธาที่เขามี ตอนนี้กลับสั่นสะเทือนจนแทบหัก เสียงลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนพัดพาความเชื่อเก่าและศรัทธาออกไป ทุกคนรู้ดีว่าความสงบของวัดจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กหนุ่มคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้ลานวัด มือสั่นเล็กน้อย เขายกมือขึ้นปาดเหงื่อบนหน้าผาก แต่ไม่สามารถหยุดความรู้สึกหนักหน่วงในใจได้ หญิงชรานั่งลงบนม้านั่งอีกครั้ง น้ำตายังคงไหลไม่หยุด หัวใจเธอรู้สึกเหมือนถูกบีบแน่นจนแทบขาด ผู้คนในวัดเริ่มพูดคุยกันเบาๆ แต่ไม่มีใครกล้าพูดเสียงดัง ทุกคำพูดเหมือนสะท้อนความกลัวและความไม่แน่ใจ เสียงนาฬิกาในวัดดังชัดเจนกว่าปกติ ทุกวินาทีเหมือนลากความช็อกไปเรื่อยๆ เด็กหญิงตัวน้อยยกมือขึ้นกุมปาก ดวงตาเธอกว้างโต เธอไม่เข้าใจแต่รู้สึกถึงความจริงที่หนักหน่วง ชายหนุ่มที่เคยเป็นลูกศิษย์ของท่าน เดินไปที่โต๊ะธรรมะ มือของเขาสั่นขณะหยิบหนังสือธรรมะขึ้นมา แต่ไม่มีคำสอนใดที่จะช่วยเขาเข้าใจเหตุการณ์นี้ ผู้คนเริ่มทยอยกลับบ้าน แต่บางคนยังยืนมองลานวัด พยายามเก็บภาพเหตุการณ์ไว้ในใจ เด็กหนุ่มยืนมองลานวัดว่างเปล่า สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความสับสน หญิงชราลุกขึ้นเดินช้าๆ ทุกฝีก้าวเหมือนพยายามยอมรับความจริง ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แสงส่องลงบนลานวัด ทุกเงาของต้นไม้และศาลาเหมือนยืดยาวขึ้น สะท้อนความโศกเศร้าและความช็อกในใจของทุกคน เด็กหญิงตัวน้อยยังยืนนิ่ง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ชายหนุ่มเดินกลับไปยังบ้านของเขา แต่หัวใจยังคงติดอยู่ที่วัด ทุกภาพที่เห็นจะตามเขาไปตลอดชีวิต หญิงชรานั่งลงอีกครั้ง เธอรู้สึกว่าความสงบของวัดถูกทำลายอย่างถาวร เสียงลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้สั่นสะเทือนราวกับโศกเศร้าไปกับทุกคน เด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ที่ลานวัด ยังไม่สามารถละสายตาจากประตูที่ท่านอลงกตถูกพาออกไป ความเงียบและความตึงเครียดแผ่ซ่านทั่วบริเวณ ผู้คนเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัว ดินและใบไม้ที่เคยเรียบง่าย ตอนนี้กลับสะท้อนความไม่สงบและความสับสนในใจ ชายหนุ่มตัวหนึ่งก้มลงเก็บดอกไม้ที่ร่วงหล่นบนพื้น เขาวางมันไว้บนโต๊ะธรรมะ แต่แม้แต่ดอกไม้ก็ไม่สามารถสร้างความสงบได้อีก ทุกคนรู้ดีว่าความสงบและความเชื่อที่เคยมี ตอนนี้สั่นสะเทือนจนแทบไม่เหลือ เด็กหญิงตัวน้อยเดินไปยังม้านั่ง เธอนั่งลง ยังคงมองไปที่ประตูวัด ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความงุนงง และหัวใจเธอยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ชายหนุ่มที่เคยศึกษาธรรมะของท่านอลงกต ยังคงยืนอยู่ตรงลานวัด มือของเขาสั่นเล็กน้อย ใบหน้าของเขาซีดเผือด ความศรัทธาที่เคยมี ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความสับสนและความไม่แน่ใจ หญิงชราลุกขึ้นเดินช้าๆ เธอรู้ว่าความสงบของวัดจะไม่กลับมาอีกครั้ง ทุกคนในลานวัดรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า ความช็อกและความเศร้ายังคงอยู่ในอากาศ เด็กหญิงตัวน้อยยังคงยืนนิ่ง ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ประตูวัด สายลมพัดแรงขึ้น เหมือนกำลังพัดพาความเชื่อและศรัทธาเก่าออกไป ผู้คนทยอยกลับบ้าน แต่ภาพเหตุการณ์ยังชัดเจนในใจ ทุกวินาทีของวันนี้จะติดอยู่ในความทรงจำตลอดไป ความสงบของวัดอลงกตถูกทำลาย และในใจของทุกคน ความช็อกยังคงอยู่ หนักแน่นเหมือนก้อนหินที่ไม่สามารถละลายได้ หลังจากวันที่ท่านอลงกตถูกพาตัวไป ลพบุรียังคงเงียบสงัด วัดที่เคยเต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้คน ตอนนี้กลับว่างเปล่า อากาศรอบตัวเหมือนหนักแน่นขึ้นทุกวินาที ฝูงชนที่ยังอยู่รอบลานวัด บางคนยืนนิ่งเหมือนกลัวว่าการเคลื่อนไหวใดๆจะทำให้ความจริงนี้หายไป บางคนก้มหน้าพนมมือ เหมือนพยายามส่งแรงใจไปยังท่านอลงกต เด็กหญิงตัวน้อยนั่งลงบนพื้น มือกุมเข่า ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่เข้าใจ เธอไม่รู้ว่าทำไมสิ่งที่เคารพนับถือที่สุด ต้องถูกลากออกไปแบบนี้ ชายหนุ่มที่เคยถวายปัจจัยให้ท่านอลงกต ตอนนี้ยืนจ้องไปยังประตูวัด สายตาของเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ใบหน้าเขาซีดเผือด เหมือนหัวใจถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ หญิงชรานั่งลงบนม้านั่ง มือยังกุมหน้า น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูง ใบไม้สั่นสะเทือนเหมือนพยายามส่งสัญญาณความเศร้า ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป เสียงนาฬิกาในวัดดังก้อง ทุกวินาทีเหมือนยืดออกจนรู้สึกหนักหน่วงในใจ เด็กหนุ่มคนหนึ่งก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะธรรมะ มือสั่นขณะหยิบหนังสือธรรมะขึ้นมา เขายังจำเสียงคำสอนของท่านอลงกตได้ แต่ตอนนี้เสียงนั้นกลับไกลเกินเอื้อม เหมือนทุกสิ่งที่เคยเรียนมาถูกสั่นสะเทือนจนหมดสิ้น ฝูงชนเริ่มกระซิบกันเบาๆ บางคนสะอื้น บางคนกุมปากไม่ให้เสียงหลุดออกมา ความเงียบและความตึงเครียดแผ่ซ่านทั่วลานวัด เด็กหญิงตัวน้อยยังคงนั่งนิ่ง สายตาของเธอจับจ้องไปยังประตูที่รถตำรวจพาท่านอลงกตไป ดวงตาเธอกว้างโตเต็มไปด้วยคำถาม และหัวใจเธอยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ชายหนุ่มที่เคยเป็นลูกศิษย์ของท่าน เดินไปที่ลานวัด มือของเขาสั่นเล็กน้อย ใบหน้าของเขาซีดเผือด เขาไม่สามารถเข้าใจว่าความเชื่อและศรัทธาที่เขามี ตอนนี้กลับสั่นสะเทือนจนแทบหัก หญิงชราลุกขึ้นเดินช้าๆ ทุกฝีก้าวเหมือนพยายามทำใจยอมรับความจริง ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ แสงส่องลงบนลานวัด เงาของต้นไม้และศาลายืดยาว สะท้อนความโศกเศร้าและความช็อกในใจของทุกคน เด็กหญิงตัวน้อยยังยืนนิ่ง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความงุนงง ชายหนุ่มเดินกลับไปที่บ้านของเขา แต่หัวใจยังคงติดอยู่ที่วัด ทุกภาพเหตุการณ์จะตามเขาไปตลอดชีวิต หญิงชรานั่งลงอีกครั้ง เธอรู้สึกว่าความสงบของวัดถูกทำลายอย่างถาวร เสียงลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้สั่นสะเทือนราวกับโศกเศร้าไปกับทุกคน เด็กหนุ่มยังยืนอยู่ตรงลานวัด ไม่สามารถละสายตาจากประตูที่ท่านอลงกตถูกพาออกไป ความเงียบและความตึงเครียดแผ่ซ่านทั่วบริเวณ ผู้คนเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัว ดินและใบไม้ที่เคยเรียบง่าย ตอนนี้สะท้อนความไม่สงบและความสับสนในใจ ชายหนุ่มตัวหนึ่งก้มลงเก็บดอกไม้ที่ร่วงหล่นบนพื้น เขาวางมันไว้บนโต๊ะธรรมะ แต่แม้แต่ดอกไม้ก็ไม่สามารถสร้างความสงบได้อีก ทุกคนรู้ดีว่าความสงบและความเชื่อที่เคยมี ตอนนี้สั่นสะเทือนจนแทบไม่เหลือ เด็กหญิงตัวน้อยเดินไปยังม้านั่ง เธอนั่งลง ยังคงมองไปที่ประตูวัด ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ชายหนุ่มที่เคยศึกษาธรรมะของท่านอลงกต ยังคงยืนอยู่ตรงลานวัด มือของเขาสั่นเล็กน้อย ใบหน้าของเขาซีดเผือด ความศรัทธาที่เคยมี ตอนนี้เต็มไปด้วยความสับสนและความไม่แน่ใจ หญิงชราลุกขึ้นเดินช้าๆ เธอรู้ว่าความสงบของวัดจะไม่กลับมาอีกครั้ง ทุกคนในลานวัดรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า ความช็อกและความเศร้ายังคงอยู่ในอากาศ เด็กหญิงตัวน้อยยังคงยืนนิ่ง ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ประตูวัด สายลมพัดแรงขึ้น เหมือนกำลังพัดพาความเชื่อและศรัทธาเก่าออกไป ผู้คนทยอยกลับบ้าน แต่ภาพเหตุการณ์ยังชัดเจนในใจ ทุกวินาทีของวันนี้จะติดอยู่ในความทรงจำตลอดไป ความสงบของวัดอลงกตถูกทำลาย และในใจของทุกคน ความช็อกยังคงอยู่ หนักแน่นเหมือนก้อนหินที่ไม่สามารถละลายได้ เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินไปที่บ่อน้ำเล็กในวัด เขามองเงาของตัวเองในน้ำ ใบหน้าซีดเผือด แต่สะท้อนกลับมาพร้อมกับความสับสนและความเศร้า เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างที่เคยเชื่อ ตอนนี้กำลังถูกทดสอบจนแทบแตกสลาย หญิงชราก้มลงลูบศาลาไม้ ราวกับกำลังพูดคุยกับท่านอลงกต แต่ไม่มีเสียงใดตอบกลับ เพียงแต่ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้สั่นสะเทือนราวกับกำลังเศร้าไปด้วย เด็กหญิงตัวน้อยยืนมองน้ำ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ แต่เธอรู้สึกได้ถึงความหนักหน่วงของเหตุการณ์ ชายหนุ่มที่เคยเป็นลูกศิษย์ นั่งลงบนพื้น มือกุมหน้า เขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าความศรัทธาและความสงบของวัด ตอนนี้ถูกพัดพาไปอย่างสิ้นเชิง ฝูงชนที่ยังอยู่รอบวัด เริ่มเดินกลับบ้านช้าๆ บางคนสะอื้น บางคนก้มหน้าก้มตา แต่ทุกสายตายังคงจับจ้องไปยังประตูที่ท่านอลงกตถูกพาออกไป ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายส่องลงบนลานวัด เงาของต้นไม้และศาลาทอดยาว สะท้อนความเศร้าและความช็อกในใจของทุกคน เด็กหญิงตัวน้อยยังคงยืนมอง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม และหัวใจของเธอยังคงหนักแน่นกับความไม่เข้าใจ ชายหนุ่มที่เคยศึกษาธรรมะของท่านอลงกต ยืนอยู่ตรงลานวัด สายตาของเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่ลึกลงไปในใจ เขารู้ดีว่าความศรัทธาที่แท้จริง จะถูกทดสอบในทุกสถานการณ์ หญิงชราลุกขึ้นอีกครั้ง มือสั่นเล็กน้อย เธอรู้ว่าชีวิตของทุกคนในวัดหลังจากนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สายลมพัดแรงขึ้น ใบไม้สั่นสะเทือน ทุกสิ่งรอบตัวสะท้อนความตึงเครียดและความช็อก เด็กหญิงตัวน้อยยืนเงียบ ดวงตาของเธอจับจ้องไปยังประตูวัด ทุกภาพของวันนี้จะติดอยู่ในใจของเธอตลอดไป ทุกคนรู้ดีว่าความสงบของวัดอลงกต ถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิง และในใจของทุกคน ความช็อกยังคงอยู่ หนักแน่นและไม่อาจลืมเลือน เวลาผ่านไปหลายวันแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้น วัดอลงกตยังคงเงียบสงัด ดอกไม้บางดอกร่วงหล่นบนลานวัด แต่ใบไม้และต้นไม้ยังคงยืนหยัดอยู่ เด็กหญิงตัวน้อยเดินไปที่ม้านั่งเก่า เธอวางมือบนไม้เย็นชื้น เงียบสงัดราวกับกำลังฟังเสียงใจของตัวเอง ชายหนุ่มที่เคยศึกษาธรรมะของท่านอลงกต นั่งลงบนพื้น เขาเปิดหนังสือธรรมะอย่างช้าๆ คำสอนที่เคยฟังกลับมีความหมายใหม่ แม้ท่านอลงกตจะไม่อยู่ณตอนนี้ แต่สิ่งที่ท่านเคยสอนยังคงอยู่ในใจทุกคน หญิงชราลุกขึ้นเดินไปที่โต๊ะธรรมะ เธอกวาดสายตามองรอบวัด แม้ความสงบจะเปลี่ยนไป แต่ความเชื่อและความศรัทธาที่แท้จริง ไม่เคยสูญสลาย ลมพัดอ่อนๆผ่านต้นไม้ ใบไม้สั่นสะเทือนเบาๆ เหมือนโลกกำลังบอกว่าแม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป แต่ชีวิตยังคงดำเนินต่อ เด็กหญิงตัวน้อยมองไปรอบๆลานวัด เธอสูดลมหายใจลึกๆ แล้วค่อยๆยิ้มออกมา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวัง ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น มองฟ้าสีทองยามเย็น เขารู้สึกว่าหัวใจของเขาเริ่มสงบลง แม้เหตุการณ์ช็อกจะยังอยู่ในความทรงจำ แต่ทุกคนเรียนรู้ที่จะยืนหยัดต่อไป วัดลงกตไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ความทรงจำและคำสอนของท่าน ยังคงอยู่ในใจของทุกคน ลมหายใจของผู้คนในวัดค่อยๆกลับมาปกติ ทุกเสียงรอบตัวเริ่มมีชีวิต เด็กหญิงเดินกลับไปที่บ้านของเธอ ชายหนุ่มและหญิงชรานั่งอยู่บนม้านั่ง มองแสงอาทิตย์สุดท้ายที่ตกลงบนลานวัด ความช็อกและความเศร้ายังคงอยู่ แต่ความหวังและความเข้มแข็งก็เริ่มเติบโต ทุกคนรู้ดีว่าชีวิตยังคงดำเนินไป แม้สิ่งที่พวกเขารักจะเปลี่ยนแปลงไป แต่หัวใจของทุกคนยังคงสามารถเชื่อมต่อกับความดีและคำสอนที่แท้จริง วัดอลงกตงบเงียบอีกครั้ง แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านกิ่งไม้ เงาของต้นไม้ทอดยาวบนลานวัด เหมือนเตือนใจทุกคนว่า แม้ความช็อกและความเศร้าเกิดขึ้น ชีวิตก็ยังต้องเดินต่อ และความสงบจะกลับมาในรูปแบบใหม่ เด็กหญิงยิ้มอ่อนๆ ชายหนุ่มพยักหน้าเบาๆ หญิงชราหยดน้ำตาเงียบๆ แต่ทุกคนรู้ดีว่า พรุ่งนี้จะเริ่มต้นอีกครั้ง และหัวใจของพวกเขาจะเข้มแข็งขึ้นจากความช็อกนั้น วัดลงกตแม้เปลี่ยนไป แต่คำสอนและความเชื่อยังคงอยู่ แสงอาทิตย์ลับฟ้าไป แต่ความหวังและความเข้มแข็งของผู้คนยังคงส่องสว่าง เรื่องราวจบลงด้วยความสงบใหม่ แต่ความทรงจำของเหตุการณ์ยังคงอยู่ เตือนใจทุกคนให้รู้ว่า แม้ในวันที่มืดมนที่สุด แสงแห่งความเชื่อและความศรัทธายังคงไม่ดับ